สวัสดีค่ะ นักเรียนนักที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูพัชรีพรนะคะ จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนความสัมพันธ์กับพม่าไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาต่อความสัมพันธ์กับมอญกันนะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์กับมอญเนี่ยในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จะมีความสัมพันธ์แบบผูกไมตรี ช่วยเหลือมอญให้พ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหงของพม่านะคะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งทรงนำกองทัพไทยไปช่วยพระยาทวายรบกับพม่าที่ครอบครองเมืองทวายเอาไว้นะคะ หลังจากปิดล้อมเมืองอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็โปรดเกล้าให้ยกทัพกลับได้พาครอบครัวชาวมอญไปที่กรุงเทพด้วยนะคะ สมัยรัชกาลที่สองเนี่ยชาวมอญก็ไม่พอใจในการปกครองของพม่าก็ได้อพยพครอบครัวเข้ามาในอาณาจักรไทย เมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด รัชกาลที่สองทรงให้ความอุปถัมภ์โปรดเกล้าให้ชาวมอญที่เดินทางเข้ามาใหม่ ออกไปตั้งถิ่นฐานอยู่กับชุมชนมอญเดิมนะคะ ที่แขวงเมืองนนทบุรี ปทุมธานี แล้วก็เมืองนครเขื่อนขันธ์หรือพระประแดงนั่นเองนะคะ แล้วความสัมพันธ์กับมอญก็ยุติลงในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ เมื่อเมืองมะริดทวายตะนาวศรีได้ตกไปอยู่ในมือในอำนาจของอังกฤษนะคะ ไทยจึงหลีกเลี่ยงไม่เข้ายุ่งเกี่ยวกับหัวเมืองมอญนะคะ แต่ไทยก็ได้กำลังผู้คนความจงรักภักดีจากชาวมอญได้หัวหน้ามอญนะไว้ใช้ในราชการ และได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรม บางประการจากชาวมอญมาด้วยนะคะ ส่วนความสัมพันธ์กับเขมรนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรน่ะจะเป็นด้านการทำสงคราม การเมืองนะคะ เพื่อขยายอิทธิพลเข้าไปครอบครองเขมร เป็นดินแดนที่ไทยกับยวนต่างแข่งขัน แย่งชิงอำนาจนะคะ เข้าไปดูแลกันตลอดมา เขมรจึงเป็นเหมือนรัฐกันชนระหว่างไทยกับยวนนั่นเอง สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไทยนะคะ แต่งตั้งกษัตริย์ที่ขึ้นครองเขมรในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เกิดความไม่สบายไม่สงบในเขมรนะคะ พระยายมราชหรือว่าแบนนะคะ จึงพา นักองค์เองรัชทายาทเขมรลี้ภัยการเมือง เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งทรงรับอุปการะอย่างดี เมื่อเหตุการณ์เขมรสงบลงนะคะ ราชสำนักไทยเนี่ยได้แต่งตั้งเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ไปเป็นผู้สำเร็จราชการชั่วคราว เมื่อนักองค์เองเจริญวัยนะคะ ทางกรุงเทพก็แต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์เขมรในปี สองพันสามร้อยสามสิบ เจ็ด สมัยรัชกาลที่สอง ลักษณะความสัมพันธ์ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะเมื่อพระอุทัยราชานะคะได้หันไปสนิทสนมกับยวนและแสดงท่าทีไม่ยอมรับอำนาจจากกรุงเทพนะคะทางราชสำนักไทยจึงแต่งตั้งนักองค์สงวนเป็นพระมหาอุปราชเพื่อไว้ถ่วงดุลอำนาจทางการเมืองของเขมรนะคะซึ่งเขมรก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับไทยและยวนนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สามไทยก็แผ่อิทธิพลเข้าไปในเขมรอีกนะคะ โดยเจ้าพระยาบดินทร์ อัฐเดชนะคะส่งยกทัพไปตีเขมรในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก และปี สองพันสามร้อยแปดสิบสาม สามารถยึดเมืองหลวงที่พนมเปญไว้ได้นะคะแต่ก็ถูกเจ้านายเขมรร่วมมือกับยวนทำการรบต่อต้านไทยนะคะทำให้ไทยกับยวนเนี่ยต้องทำสงครามต่อสู้กันนะคะ ต่อมาอีกหลายปีเลยนะคะในที่สุดไทยกับยวนก็ได้ร่วมมือกันแก้ไขข้อพิพาทร่วมกันนะคะ ตั้งนักองค์ด้วงเป็นกษัตริย์เขมรนะคะและให้เขมรจัดส่งบรรณาการให้ไทยกับยวนอย่างเท่าเทียมกันปัญหาเรื่องเขมรก็เลยยุติลงนั่นเองนะคะ ส่วนความสัมพันธ์กับล้านช้างหรือว่าลาวนะคะ ล้านช้างน่ะนะคะซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันกับไทยนะคะลักษณะความสัมพันธ์ที่ไทยมีต่อล้านช้างก็คือความสัมพันธ์ในด้านการเมืองนะคะที่ไทยพยายามขยายอิทธิพลเข้าไปครอบงำ มีความผูกมิตรไมตรีนะคะในด้านการทำศึกสงครามกันด้วยนะคะมีหลายด้าน สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเชื้อพระวงศ์ของล้านช้างนะคะได้แย่งชิงอำนาจกันเองแล้วก็แตกแยกออกมาเป็นสามฝ่ายก็คือเวียงจันทร์หลวงพระบางนะคะแล้วก็จำปาสักนะคะแล้วก็ขึ้นตรงกับกรุงเทพนะคะทำให้ไทยเนี่ยสามารถสร้างความสัมพันธ์ด้วยการขยายอิทธิพลเข้าไปครอบงำได้ง่ายขึ้นผสมผสานกับการผูกมิตรไมตรีเพื่อให้เกิดความจงรักภักดีนะคะ สมัยรัชกาลที่สองไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับเวียงจันทร์นะคะ เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองเมืองเวียงจันทร์ มีความจริงใจแล้วก็จงรักภักดีกับไทยนะคะจึงบำเหน็จความชอบให้กับเจ้าราชบุตรบุตรของเจ้าอนุวงศ์ไปครองเมืองสำคัญ คือเมืองจำปาสักส่งผลให้เจ้าอนุวงศ์มีกำลังเข้มแข็งมากขึ้น สมัยรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์จะรวมเอาเวียงจันทร์หลวงพระบางและก็จำปาสักกลับมาเป็นอาณาจักรเดียวกัน แล้วก็ปกครองตนเองอย่างอิสระไม่ขึ้นกับไทยแล้วนะคะได้ยกทัพมากวาดต้อนผู้คนจากหัวเมืองทางอีสานของไทยในปี สองพันสามร้อยหกสิบ เก้า กองทัพเจ้าอนุวงศ์ก็มาถึงนครราชสีมา ก็ได้กวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สินเพื่อนำกลับไปเวียงจันทร์ แต่คุณหญิงโมนะท้าวสุรนารีนั่นเองนะคะ เป็นผู้นำชาวเมืองรวบรวมกำลังผู้คนต่อสู้กับทหารลาวจนแตกพ่ายไปนะคะ และทางกรุงเทพก็จัดส่งกองทัพขึ้นมาปราบปราม ช่วยปลดปล่อยหัวเมืองภาคอีสานที่ถูกทหารเจ้าอนุวงศ์ยึดครองไว้นะคะ แล้วก็ตามไปโจมตีจนถึงแดนดินแดนลาวเลยนะคะ สามารถเข้ายึดเมืองเวียงจันทร์ไว้ได้ การก่อกบฏของเจ้าอนุวงศ์ในปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ก็ทำให้ทางกรุงเทพเข้าไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ส่วนต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์กับยวน แล้วก็ ยวนเนี่ย นะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งผลจากการที่ไทยให้อุปการะและช่วยเหลือนะคะองค์เชียงสือมาตลอด ภายหลังเมื่อองค์เชียงสือขึ้นเป็นกษัตริย์ยวน จึงทำให้ความสัมพันธ์กับยวนดำเนินไปด้วยดีนั่นเองนะคะสมัยรัชกาลที่สองตอนต้นรัชกาลน่ะไทยกับยวนก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะจนถึงสมัยพระเจ้ามินหมางยวนก็ได้ขยายอิทธิพลเข้าไปยังเขมรอีกนะคะจึงทำให้เกิดความขัดแย้งกับไทยแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องทำสงครามกันนะคะ สมัยรัชกาลที่สามปัญหาเขมรก็ยังขยายตัวลุกลามมากขึ้นนะคะทั้งนี้เพราะว่ายวนมีเป้าหมายที่จะครอบครองเขมรเพื่อกลืนชาตินะคะรวมทั้งแสดงท่าทีแข็งกร้าวกับไทยความสัมพันธ์กับยวนก็เปลี่ยนมาเป็นศัตรูนั่นเองค่ะ ในปี สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ยวนก็ได้ตกไปเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยวนก็เลยยุติลงนะคะ ส่วนความสัมพันธ์กับหัวเมืองมาลายูนะคะทางใต้ของไทยนะคะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นลักษณะความสัมพันธ์เป็นทางด้านการเมืองโดยที่ไทยพยายามขยายอิทธิพลเข้าไปครอบครองทั้งทางด้านการผูกมิตรไมตรีและการทำสงครามในบางครั้งนะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งไทยได้หัวเมืองมาลายูบางเมืองมาเป็นเมืองขึ้นก็คือเมืองไซบุรีกันตันตรังกานูแล้วก็ปัตตานีนะคะ ซึ่งหัวเมืองเหล่านี้นะคะได้เข้ามาอ่อนน้อมต่อไทยในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นะคะรัชกาลที่หนึ่งจึงโปรดเกล้าให้ ผู้ครองเมืองเดิมปกครองเมืองสืบต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับหัวเมืองมาลายูตอนสมัยรัชกาลที่สองและสามก็ไม่ค่อยราบรื่นดีเท่าไหร่นะคะกรุงเทพก็จึงส่งกองทัพไปปราบปรามนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีผลทำให้รัชกาลที่สามทรงจัดการปกครองหัวเมืองมาลายูบางเมืองเสียใหม่นะคะความสัมพันธ์กับหัวเมืองมาลายูจึงราบรื่นขึ้นโดยที่ไทยพยายามให้เจ้าเมืองเนี่ยค่ะที่ฝักใฝ่กับไทยกับไทยเนี่ยไปเป็นผู้ปกครองนะคะเพื่อจะได้ปกป้องนะคะป้องกันไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ อ่านี่ก็คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องอของ การเมืองการปกครองนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็เราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ